สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ต้าวลูกตาล channel ค่ะ เดี๋ยวพี่น้องจ้า ที่เห็นขาวๆน้ำมันนี่บ่แม่นหยังเด้อจ้าพี่น้องจ้า ข้าวข้าวสวย เติมวางไว้ให้นกจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวนกก็จะมากินเต็มนี่เด้อพี่น้องจ้ายามมื้อช่วง ช่วงบ่ายช่วงหยังจ้ะจ้ะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเบิ่งอีกเที่ยเนาะพี่น้อง นกเขาสิมากินค่ะทุกวันพี่น้องจ้านกสิมากิน ข้าวที่เตยหว่านไว้เนาะพี่น้องโยนไว้วางไว้ อากาศยามมื้อแลงค่ะโอ้ยหนาวไหมพี่น้องหนาวมาฝนตกทั้งใดสันเด้ นะเอาวิวยามมื้อแลงมาฝากพี่น้องอีกแล้วค่ะ ขาวๆละมุนละมุนนั่นคือหมอกเด้อพี่น้องจ้า หมอกเต็มภูเขาอีกแล้วค่ะ ป๊าดพี่น้องมึง เตยเพิ่งเหลียวเห็นไหมพี่น้อง พูดน่ะ เตยเพิ่งมองเห็นเหลียวเห็นก็เลยว่าโอ้เพิ่งมาถ่ายให้เบิ่ง เอาบรรยากาศยามมื้อแลงอุ้ยอากาศหนาวฝนตกทางไกลเด้อเนาะจ้ะ ถ้าอากาศหนาวๆเย็นๆจังซี้เนาะพี่น้องเนาะอืมเบิ่งหมอก สะออนหมอกจ้าแต่ว่าเป็นหยังฝนคือบ่มาตกอยู่นี่ท่าฝนอยู่เบิดมื้อกับยายนุ้ยจ้า เอ้ยเบิ่ง เบิ่งดูล่ะพี่น้องจ้า หมอกเบิดเลยค่ะ มีแต่หมอกมีแต่หมอกกับอากาศเย็น เย็นเยือกเลย <laughs> บ่แม่นเย็นเยือกหรอกพี่น้องเย็นแบบ มันหนาวฝนตกไกลไหมจ้ะ เข้าใจความรู้สึกตอนที่ว่าฝนตกแล้วแบบนี้เราหนาวบ่พี่น้องเราบ่อยากออกไปไสจ้ะนี่เลยเลยพาพี่น้องย่างมาเบิ่งยามมื้อแลงค่ะ หมอกเต็มเลยพี่น้อง โอ้ยสะออนหมอกกลางทุ่งอันกลางทุ่งนาซั่น หมอกอันอยู่เทิงเขา หนาวหนาวหนาว รอพี่มอดพี่มอดบ่รู้ว่าสิกลับมาบ้านตอนใดจ้ะไปเบิ่งอัน อ่าหม้องที่เฮ็ดงานให้เพิ่น ไปเบิ่งหม้องที่เฮ็ดงานให้เพิ่นพี่น้องอัน เพิ่นประเมินราคาบ่เป็นเนาะตีป่าเราเลยไปประเมินให้เพิ่นไปเบิ่งให้เพิ่นจ้ะ แต่ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดได้บ่ดอกเนาะพี่น้องแต่แต่ย้านเฮ็ดบ่ได้หลายกว่า เพราะว่ามันเป็นที่อั่น ผบนั่นของอั่นป่าสงวนเนาะค่ะ มันก็อันตรายเนาะแล้วก็ เราควรเฮ็ดรถแมคโครเนาะจ้ะพี่น้องเราก็รู้เนาะว่าสถานที่ใดควรเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้เนาะจ้ะ ธรรมดา เพิ่นให้ไปเบิ่งให้เราก็ไปเบิ่งให้จ้ะ เราบ่ได้ไปเฮ็ดดอกพี่น้อง เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ต้องเข้าโดมแล้วค่ะบ่มีเวลาไปเฮ็ดให้เพิ่นเพิ่นดอกพี่น้องแค่ไปเบิ่งว่า ประเมินราคาอั่น หน้างานให้เพิ่นซื่อๆจ้ะ เพิ่นประเมินบ่เป็นเนาะเพราะเพิ่นบ่เคยอั่นตีป่านะจ้ะ นะคะ เข้า ทุ่งนา อืม อากาศยามมื้อแลง คุยกันกับพี่มอดอยู่ค่ะว่า อั่น เป็นตาเพิ่นเป็นตาได้เฮ็ดบ่ล่ะ เพิ่นเป็นตาได้งานบ่ สอบถามกันธรรมดาล่ะพี่น้อง จักสิได้บ่ได้เนาะ ให้เพิ่น เพิ่นก็คุยกันเองกับ อั่น เจ้าของที่เจ้าของทางเพิ่น ผู้เพิ่นว่าจ้างเนาะพี่น้อง พี่มอดเลาก็แค่ไปเบิ่งให้เพิ่นซื่อซื่อจ้ะ บ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เลาบ่กล้าเสี่ยงดอกพ่อใหญ่มอดน่ะ เลารู้อยู่ว่าหม้องใดควรเฮ็ดบ่ควรเฮ็ดเนาะพี่น้อง แต่แค่ไปดูให้เพิ่นซื่อซื่อ แต่ แต่ย่างเลาะน้ำนาเพิ่นพี่น้อง หาเบิ่งว่ามีบักหอยมีหยังบ่เนาะพี่น้องเนาะ บ่มีบักหอยเลย แต่ว่าทุ่งนาเต็มบักหอยกับอีปูหลายหลายพี่น้องเอ้ย ปูตัวใหญ่ใหญ่ รูบักใหญ่หนึ่ง นะคะ อยู่ทางหนองบัวแดงทางภักดีชุมพลพู้นล่ะ เลาไปเบิ่งอะพี่น้อง อ่า เจ้ากำลังสิกลับ แต่ก็บ่รู้ว่าสิฮอดยามใดเนาะพี่น้อง กำลังกลับเพิ่นทักมาบอกอยู่ค่ะ แต่ก็ยังบ่ทันได้ถามกันว่าเพิ่นคุยกันได้บ่ ตกลงกันได้บ่ล่ะหั้นดอก บ่ได้ถามกันค่ะ แม่นตกลงกันได้พี่มอดเลาก็บ่ได้ไปเฮ็ดดอกเด้อพี่น้อง เพราะว่าหน้าที่การงานเจ้าของก็มีรออยู่เนาะพี่น้องต้องไปเฮ็ดค่ะ เฮ็ดการเฮ็ดงานส่วนของเจ้าของจ้ะ ส่วนนั้นก็มีหน้าที่ไปเบิ่งให้เพิ่นซื่อซื่อว่างเว้น ก็เลยแวะไปเบิ่งให้เพิ่น แค่แป๊บแป๊บแล้วก็กลับค่ะ ไปตีราคาไปประเมินราคาให้เพิ่นแค่นั้นเองพี่น้อง เห็นนั่น เข้าไปเบิ่งคลิปเลาอยู่พี่น้อง เข้าไปเบิ่งคลิปอยู่ตอนที่เลาลงไว้ ขอบคุณสำหรับหลายหลายท่านเด้อพี่น้องเด้อสำหรับความห่วงใยก็ให้พี่มอด ผู้ลางคนย้านพี่พี่มอดว่าหาทางเข้าคุก เราไปเบิ่งซื่อซื่อจ้า เราไปเบิ่งเพิ่นซื่อซื่อเราบ่ได้เฮ็ดเด้อ ขอบคุณความห่วงใยจากทุกทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายหลายค่ะ สถานที่เฮ็ดการเฮ็ดงานแบบก็ต้องเบิ่งให้ดีพู้นล่ะเนาะพี่น้อง ก่อนที่ตัดสินใจเฮ็ดก็ได้ พี่มอดเลาก็บ่ได้ว่าสิอยากไปเฮ็ดดอกพี่น้อง แค่ไปประเมินราคาให้เพิ่นซื่อซื่อ ขอบคุณทุกท่านสำหรับความห่วงใย กำลังกลับเข้ามาค่ะ เพราะว่าเรามีหน้าที่ต้องรับผิดชอบเนาะ คืองานด้านการแสดงของเรานั่นล่ะ เราก็ ก็สิได้เข้าโดมเข้าหยังพี่น้อง ก็สิพยายามเคลียร์งานทางบ้านให้มันเรียบร้อย ถ้าเข้าโดมไปตอนนี้ก็สิยาวเลยค่ะ ก็จะเข้ายาวไปเลยจั่งซี้นะพี่น้อง พอดีเพิ่นว่า อ่า มื้อนี้ว่างบ่ไปเบิ่งอั่นประเมินราคาอั่นที่ตรงนี้ตรงนี้ไปเบิ่งให้ผมแหน่ เราก็เลยไปเบิ่งให้ค่ะ อืม บรรยากาศยามมื้อแลงฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเช่นเดิม เว้ากันไปพร้อมเบิ่งวิวทิวทัศน์ไปนำพี่น้อง <laughs> นั่นล่ะค่ะ ก็เลยเข้าไปเบิ่งคลิปเลาอยู่ เลาก็แจ้งอั่นทางอั่นเจ้าของรถแมคโครอยู่เนาะว่ามันเสี่ยง เสี่ยงต่อการทำงาน เสี่ยงต่อเรื่องกฎหมาย ซุสิ่งทุกอย่างค่ะ เลาก็แจ้งเพิ่น เลาก็บอกเพิ่นอยู่ว่ามันเสี่ยง แต่ว่า อ่า แล้วแต่ดุลพินิจของเจ้าของรถเพิ่นเนาะค่ะ เพราะพี่มอดบ่มีส่วนเกี่ยวข้องทางใดทั้งสิ้น แค่ไปเบิ่งงานให้เพิ่นซื่อซื่อค่ะ ก็แจ้งเพิ่นไปว่ามันแบบนั้นแบบนี้ ก็อยู่ที่ดุลพินิจของเจ้าของรถนะคะ เพิ่นจะตัดสินใจเอาจั่งใดเนาะ ถ้าเพิ่นบ่ย้านผิดกฎหมายกฎระเบียบเพิ่นก็เฮ็ดค่ะ เราก็ห้ามเพิ่นบ่ได้ แต่ว่าเราก็แค่ชี้แจงให้เพิ่นฟังว่าตรงนี้มันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ นั่นล่ะค่ะ คือพี่มอด เมื่อไปเบิ่งให้เพิ่นแล้วมันเป็นบ่ได้ดะ อ่า แบบ มันบ่แม่นพื้นที่ที่มีโฉนดมีหยังเนาะค่ะ มันก็เฮ็ดยาก แล้วก็อธิบายให้เพิ่นฟัง เจ้าของรถเพิ่นฟัง แล้วหลังจากนั้นก็แล้วแต่เจ้าของรถค่ะ บัดทีเนี้ย <laughs> ว่าเจ้าของรถสิเอาแบบใดเนาะพี่น้อง พี่มอดมีหน้าที่แค่นั้นค่ะ ไปประเมินที่ดิน ไปประเมินที่ดิน ไปประเมินราคาให้เพิ่น แค่นั้นเองค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกความห่วงใยทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ทุกคอมเมนต์ที่เข้าไปให้กำลังใจพี่มอด แล้วก็คอยเตือนคอยสะกิดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกับพี่มอดค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ จั่งใดก็พบพ้อกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ กับช่องต้าวลูกตาล channel อ๋อพี่น้องจ๋า <laughs> อย่าลืมเพจส้มวัวคำมอดด้วยจ้ะ ตอนนี้ อ่า ออเดอร์พรุ่งนี้ ออเดอร์พรุ่งนี้เหลือหมูห้าแพ็ค เนื้อห้าแพ็ค ท่านใดสนใจ ทักเข้าไปที่เพจด่วนๆเลยค่ะ ค่าจัดส่งจากปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน เหลือแค่ แปดสิบ คะแนนค่ะพี่น้องจ๋า ทักเข้าไปด่วนค่ะ เหลือจำนวนจำกัด เหลือแค่นั้นค่ะ เหลือ เหลือหมูห้าแพ็คกับเนื้อห้าแพ็คเท่านั้นค่ะพี่น้องจ๋า เหมาหมดเลย ค่าจัดส่งแค่ แปดสิบ คะแนนจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้กันจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋า